อธิบดีราชทัณฑ์แจง ทักษิณ พ้นโทษวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ก้าวไกล แถลงปิดคดี เก้า ข้อมั่นใจไม่ถูกยุบ เมื่อวันที่ สอง สิงหาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์กรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปที่เมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ แต่ศาลไม่อนุญาตเพราะไม่มั่นใจสถานการณ์การเมืองเกรงว่าต้องการไปตั้งหลักที่ต่างประเทศว่าไม่แน่ใจคิดว่าไม่เกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองที่จะมีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในเดือนสิงหาคม ส่วนคดีอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นายทักษิณยืนยันตลอดว่าพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและเรื่องนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าไม่มีความตั้งใจจะต้องไปตั้งหลัก หรือไปทำอะไรที่ต่างประเทศแต่เป็นเรื่องสุขภาพหรือไปเยี่ยมเพื่อนฝูงก็ไม่แน่ใจเพราะยังไม่ได้พบและไม่ได้คุยกันเรื่องนี้ เมื่อถามว่าจากสถานการณ์การเมืองทำให้เกิดกระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเกิดขึ้นนายเศรษฐากล่าวว่ายังไม่มีการพูดคุยทุกคนยังทำงานอย่างเต็มที่ เมื่อคืนวันที่หนึ่งสิงหาคม นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเดินทางไปร่วมงานศพคุณแม่ตนยังพูดคุยถึงปัญหาบ้านเมืองและการเตรียมพร้อมที่จะลงพื้นที่สามจังหวัดชายแดน ที่อาคารอนาคตใหม่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลกก.พร้อมด้วยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อ และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคร่วมแถลงชี้แจงเนื้อหาและสรุปข้อต่อสู้ในเอกสารคำแถลงปิดคดีที่พรรคกก.ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญก่อนที่จะมีการอ่านคำวินิจฉัยคดียุบพรรควันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ โดยนายชัยธวัฒน์แถลงว่าขอย้ำเก้าข้อต่อสู้ทั้งในแง่ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายในคดียุบพรรคว่าพรรคกก.ยืนยันว่า หนึ่ง ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจรับคำร้อง ไว้พิจารณาวินิจฉัย สอง การยื่นคำร้องนี้ไม่ชอบด้วยกฎหมาย สาม คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่เศษสามส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไม่มีผลผูกพันในการพิจารณาวินิจฉัยคดีนี้ สี่ นอกจากการสนอง โยบายแก้ไขกฎหมายประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วการกระทำอื่นตามคำร้องมิได้เป็นการกระทำของพรรคกิโลกรัม นายชัยธวัฒน์กล่าวอีกว่า ห้า การกระทำตามที่กกต.กล่าวหามิได้เป็นการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเป็นการกระทำอันอาจเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หก ศาลรัฐธรรมนูญไม่ควรยุบพรรคกกเจ็ด แม้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งยุบพรรคก็ไม่มีอำนาจ ห้า กำหนดระยะเวลาการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของกรรมการบริหารพรรค กกบห แปด การกำหนดระยะเวลาเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของ กกบห ต้องพอสมควรแก่เหตุ และ เก้า การเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งต้องเพิกถอนเฉพาะของกกบห ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิด นายพิธาให้สัมภาษณ์ภายหลังการแถลงข่าวถึงแนวทางการต่อสู้คดีของพรรคกกว่าไม่ขอก้าวล่วงประเมินไปข้างหน้าแต่มั่นใจในข้อเท็จจริงและมั่นใจในเรื่องของข้อกฎหมายที่อธิบายไปแล้ว ไม่สามารถก้าวล่วงหรือคาดเดาสิ่งที่เป็นคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญได้ แต่สิ่งที่ทำได้คือการยืนยันข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย และเชื่อว่าพรรคกกจะได้รับความยุติธรรมเหมือนพรรคหนึ่งที่เคยได้รับมาเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว รวมถึงบรรทัดฐานในการพิจารณาเป็นไปตามหลักสากลและการประชุมศาลรัฐธรรมนูญแห่งเอเชียที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนในไทยด้วยทำให้รู้สึกมั่นใจ ไม่กังวลตามเหตุการณ์ทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินตามข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงตามที่ได้ยินข่าวมา เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายล้วนๆนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์กล่าวว่าสำหรับการครบกำหนดพ้นโทษของนายทักษิณที่ได้รับการพระราชทานอภัยเลทโทษเหลือเพียงหนึ่งปีและเมื่อนับไปสามร้อยหกสิบห้าวัน จึงตรงกับวันเสาร์ที่วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมส่วนกระบวนการปล่อยตัวอดีตนายกรัฐมนตรีขณะนี้เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้โอนเรื่องไปยังเรือนจำพิเศษธนบุรีเนื่องจากสถานที่พักโทษ บ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่ในพื้นที่ฝั่งธนบุรีดังนั้นเรื่องใบบริสุทธิ์จะถูกออกให้โดยผบ.เรือนจำพิเศษธนบุรีและจะต้องได้รับการประสานงานจากกรมคุมประพฤติเรียบร้อยก่อน และโดยปกติแล้วผู้ต้องราชทัณฑ์จะเป็นผู้เดินทางไปรับใบบริสุทธิ์ที่เรือนจำเพราะจะต้องลงนามรับรองชื่อนามสกุลของตัวเอง อย่างไรก็ตามมีเหตุในการละเว้นได้หากผู้ต้องขังเจ็บป่วยไม่สามารถเดินทางไปยังเรือนจำเช่น ป่วยติดเตียงป่วยวิกฤตยืดหยุ่นได้โดยผู้ต้องขังเซ็นมอบอำนาจให้บุคคลใกล้ชิดไปรับเอกสารใบบริสุทธิ์กับเรือนจำแทน